เอาละครับในการปลดหนี้ในครึ่งแรกนี้ครับ เราจะใช้ความสามารถในการแพ็คลังน้ำปลาของคุณลุงไม่ใช่ในการปลดหนี้ในครึ่งแรกกับเรา แล้วลังน้ำปลาจะแพ็คยากและจะกระชากหนี้ออกไปจากชีวิตได้หรือไม่ลุ้นแล้วใจช่วยอย่างนะครับในการปลดหนี้ในครึ่งแรกกับด่านที่มีชื่อว่าแพ็คพักหนี้
สนับสนุนโดยเพนกวินผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดห้องน้ำเภสัชสกินไลท์เทนนิ่ง ชุดเครื่องนอนโตโต้ ปุ๋ยตรากระต่ายจากเจียไต
พร้อมไหมลุง music มา
คิ้วโก่งหน้ากลมผมงามต้องตาโอ้โหสาวบางโพนั้นโก้จริงๆนะ ยิ้มมีเสน่ห์เก๋เกินมองข้ามถามใครดูได้สวยไปทุกสิ่งนะ รูปทรงสง่าหน้าตางามยิ่งยิ่งได้มาเปรียบเทียบสาวบางโพ ควันสะทกอกระเวย ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพ คิ้วโก้หน้ากลมผมงามต้องตาโอ้โหสาวบางโพนั้นโก้จริงๆ
อะไรจ๊ะน้องหยก
สงสารลุงเขาแกล้งลุงก็ทำไม
ลุงแต่งตัวฮิปฮอปมา พี่ก็อยากให้โชว์ความเก๋าไงเขาจะไม่ไหวแล้วสนุกไหมครับลุง
ครับสนุกดี
โอ้โหท่าสุดยอดเลยนะเนี่ย
บุญวาสนาครับได้ออกทีวี
มีวาสนา อ่ะถ้างั้นก่อนไปดูกติกาดนตรีมา ไปดูกติกากันเลย
ควันสะทกอกระเว
เอาลุงเดี๋ยว หันหลังหันหลัง
ย
ขอแอลหนูก็ได้ค่ะ
ไม่น่าเลยมาหลงรักสาวบางโพ
กติกาแพ็คพักนี่ของเราก็มีอยู่ว่าผู้เข้าแข่งขันครับจะต้องแพ็คลังน้ำปลาจำนวนทั้งหมด3ลังด้วยกันภายในเวลา1นาทีถ้าทำได้ปลดหนี้ไปนะครับ 15,000 บาท
น้องหยกพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
ขอให้โชคดีนะลุงมีเวลา1นาทีนะครับแพ็คให้สวยงามเรียบร้อย พร้อมนะ1 2เอาเร็ว เร็วเร็วเร็วลุงเร็วเร็ว ไวหน่อยครับลุงไวหน่อย10 วินาทีแล้ว เร็วครับลุง ช้าเดี๋ยวปลดหนี้ไม่ได้ เอาพับเร็วใส่ดีๆลุงใส่ดีๆเร็ว20 วิแล้ว เอามือไปบังอีกแล้วเร็ว เร็วครับจะ30 วิแล้ว
โอ้ยเหนื่อย
น้องหยกห้ามช่วยพอหยุดเอาไปเร็ว เร็ว40 วิแล้ว เร็ว เอาเร็ว แม่ลุงเอ้ยเดี๋ยวผมตรวจสอบดูก่อนนะเป็นนั้นว่าทั้ง3ลังตรวจสอบเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มันบรรจุครบแต่ว่ามีลังอ้านิดหน่อยเพราะว่าถือว่าลุงอายุเท่าไหร่ครับปีนี้
65ครับ
65มันก็มีหูตากับฝ้ากับฟางมองอะหยั่งก็ไปเห็น
ตาข้างเดียว
หูตากับฝ้ากับฟาง
ครับ
มองอะหยั่งก็ไปเห็น
เสียข้างเดียว
ติดอันนี้ก็บ่หันอันนั้นก็บ่เห็น
ครับ
อ๋อ อ่ะไม่เป็นไรลุงทำเวลาไปนะครับ59 วินาทีให้ไปเลยนะครับ หยวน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 นะฮะตาเห็นข้างเดียวใช่ไหมลุง
ครับ
เห็นข้างเดียวนะฮะหูตาก็ฝ้าก็ฟาง มองอะอย่างก็ไปเห็นนะอ่ะอนุโลมให้นะลุงนะวันนี้ได้รับเกียรติจากนายกเทศมนตรีตำบลบ้านเวียงนะครับคุณนิกรพรหมเท้านะครับจะเป็นตัวแทนมอบเงินปลดหนี้ให้กับลุงพลของเราทำไปได้นะครับครึ่งแรก 15,000 บาท ยินดีด้วยครับ
ช่วงหนึ่งใจทำดีหนึ่งในชุมชนกับกาแฟปรุงสำเร็จพร้อมดื่มตราเบอร์ดี้
วันนี้เราก็มีน้องๆกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งออกไปทำประโยชน์นะครับในสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดของเขาเองนะครับซึ่งวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดแพร่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูน้องเหล่านี้ครับว่าเขาทำประโยชน์อะไรกันบ้างครับ
สิ่งที่พวกเราได้ทำเพื่อพัฒนา สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดแพร่นะคะ คือการพัฒนาและปลูกต้นไม้ประจำปีของวัดพระธาตุดอยเล็งค่ะ และได้เข้าร่วมวัฒนธรรมประเพณีของวัดพระธาตุดอยเล็ง เช่นการแห่เทียนพรรษา วัดพระธาตุดอยเล็งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวคู่บ้านคู่เมือง พวกเราจึงร่วมมือและร่วมใจกันพัฒนาให้พระธาตุดอยเล็งได้อยู่คู่บ้านคู่เมืองเมืองแพร่ตลอดไปค่ะ
มาเจอตัวแทนจากน้องกลุ่มนี้กันเลยเอ้าขอเชิญน้องหน่อยนะครับเชิญมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะชื่อจริงชื่ออะไรคะ
กาญจนาค่ะ
น้องกาญจนาน้องกับกลุ่มเพื่อนๆออกไปทำอะไรกันบ้างคะ
ทำความสะอาดวัดพระธาตุดอยเล็งค่ะ
โอ้เป็นสิ่งดีนะให้ดูแลวัดสะอาดใช่ไหม นะครับนะก็อย่าลืมนะครับไปเที่ยววัดเที่ยวอะไรก็อย่าลืมนะอย่าไปทิ้งขยะซีซัวหรือว่าทิ้งแล้วจะทิ้งอะไรเนี่ยต้องทิ้งให้เป็นที่เป็นทางไม่งั้นน้องเหล่านี้ก็จะเหนื่อยถ้าวันนี้ได้เงินรางวัลจะไปทำอะไรครับ
ค่ะ ซื้อชุดเครื่องเสียงบรรยายแบบเคลื่อนที่ค่ะ
อ๋อแบบที่พวกเรามีเนี่ยนะใช่ไหม
ค่ะ
เอาละเดี๋ยวขอให้ฝันเป็นจริงแล้วกันแต่วันนี้เราก็มีอีกคนหนึ่งซึ่งทำความดีเกี่ยวกับเขาเรียกว่าประโยชน์ให้กับสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนกันอ้าวเราคัดเลือกไว้แล้วหนึ่งท่านนะครับได้แก่คุณลุงมิตรทิกาเชิญเลยครับคุณลุง มาคุณลุงมายืนตรงกลางนี่ ยืนตรงกลางน้องยืนติดกันไว้ เคยทำประโยชน์อะไรให้กับวัดบ้างครับ
ไปทำความสะอาดวัดปู่แจครับ
อ๋อไปวัดปู่แจก็ไปช่วยทำความสะอาด
ครับ
วันนี้มีโอกาสมาเลือกเบอร์ดี้แล้วให้น้องเลือกก่อนนะฮะ1 ถึง 5เบอร์เลยครับ
เบอร์2ค่ะ
เบอร์2ถือไว้อย่างนี้นะครับถือไว้อย่างนี้ คุณลุงครับ
เอาเบอร์หนึ่งครับ
เบอร์1ถือไว้ถือไว้นับ1 2 3ดึงป้ายมาไว้ด้านหน้านะครับดึงป้ายมาไว้ป้ายอยู่นี่นะครับป้ายอยู่นี่อ้าว1 2 3ดึง 8,000 กับ 10,000 บาทโอ้โหได้ไปเต็มๆทั้งคู่เลยนะฮะวันนี้นะฮะนอกจากนั้นเราก็มีกาแฟกระป๋องเบอร์ดี้มอบร่วมกันอีก1กระเช้านะครับ
ครับต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่โชคดีมีเบอร์ดี้ด้วยนะครับตอนนี้ครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาเรื่องการปลดหนี้ในครึ่งหลังกันต่อครับ